สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada พากินกันเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินเมนูมีชื่อว่าผัดหมี่โบราณ นี่ผัดหมี่โบราณ ได้มาจากตลาดแถวบ้านจ้า เครื่องเคียงมีแต่ลูกชิ้นแล้วก็กุ้งฝอยจ้า อุ๊ยหอมกระเทียมเจียวอะ คลุกกันนะจ้า คลุก อุ๊ย กระเด็นขออภัยค่ะ โอ้ ถั่วงอกอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวขอชิมแบบว่า ยังบ่ใส่เครื่องปรุงกับบักนาวก่อนนะจ๊ะ หอมอะ ที่จริงบ่ต้องปรุงก็ได้นะจ๊ะส่วนใหญ่ผัดหมี่โบราณอะ เพิ่นสิปรุงมาแล้วแบบว่า กลมกล่อมแบบว่ารสชาติอ่อนๆ สำหรับคนแบบว่า บ่มักปรุงก็กินได้เลยอร่อยล่ะจ้ะ ใส่ลูกชิ้นพร้อม เส้นแบบเกาะกันดีอะลุงนี่เหรอจ้ะเหนียวหนืดเกาะกันอะ เส้นบ่ขาด แสดงว่าใส่เส้นยี่ห้อดีเดะนี่ บีบบักนาวนะจ้ะ เพิ่มวิตามินซีให้ร่างกาย <laughs> หอมอะ หอมบักนาว ใส่เครื่องปรุงกันจ้ะ ที่เพิ่นให้มา อุ๊ยเส้น แบบเกาะกันแบบสามัคคีดีนะล่ะ ขออนุญาตคนต่อจ้ะ เส้นเพิ่นเกาะกันเครื่องปรุงยังบ่กระจายเลยอะ กินไปคนไป เอาลูกชิ้นมาโปะ บักนาวสดนี่หอมเนาะจ้ะ บีบบักนาวไปเนี่ย หอมอะ เอาล่ะจ้า คลิปกินผัดหมี่โบราณกะจบส่ำนี้กันเด้อจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิพามากินอิหยังอีก ขอพระเจ้าอวยพรค่ะเพื่อนๆ